สวัสดีครับพี่น้อง ที่ชื่นชอบในการ ต่อนกเขาและเลี้ยงนกเขาเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้ครับก็ได้มาออกไม้ครับ กับทีมงานครับ กับอาจารย์ย่าครับมื้อนี้ครับทีมงานครับอาจารย์ย่าอาจารย์ทวีชัยเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ครับได้มาออก ไม้ภูเขามาหลายอาจารย์อยู่ครับแต่ว่า ไปกันหมดแล้วครับเหลือ3คนเนี่ยครับรอแซมเพนียดอยู่เนาะครับเนาะ ครับมาเมื่อนี้ครับประมาณ เกือบ10คนครับเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้ เดี๋ยวสิตามหลังมาอีกครับ ประมาณ3คน ครับเมื่อนี้มาก่อน7คนครับ ก็ ค่อยรุ่นน้ำกันครับว่าสิมีแต้มบ่ครับเมื่อนี้ครับ ไม้เมื่อนี้ครับสิเป็น ภูเขาครับพี่น้อง
ลงมาแล้ว
ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ พอได้ขึ้นมาใส่ก่อนแล้วครับเนาะผมตามมาที่หลังครับ เจ้าพยัคฆ์เห็นนกแล้วครับเรียกแล้วครับ นกป่าผู้สูครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ต้องง่ายนะครับ ใส่ใบไก่ต้นสูงครับนกลงยากครับ เขามาคู่อาจจะคู่อยู่ต้นสูงนะครับ เขายากครับ เพราะใหญ่ก่อนครับ เดี๋ยวใหญ่เบิ่งก้อนสองครับพี่น้อง รอรุ่นไปน้ำกันครับก้อนสองครับพี่น้อง หลังจากย้ายมาที่ไปเหยียบเนาะครับเนาะ ก้อนสองครับ รอติดตามรุ่นไปน้ำกันครับ ตอนนี้นกปลาได้มาเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ โอ้สู้กันโดนครับพี่น้องตัวนี้ ครับ นกป่าเสียงน้อยครับ ตามพี่น้องเยินนะในคลิปครับผม จักหูยินบ่ยินบ่ครับเนาะ ครับนี่ครับ มาแบบนี้บ่เหลือครับมาแบบนี้เดี๋ยวให้พ่อเอาลงไม้เบิ้งเนาะครับเนาะ ครับ ครับผม ไปครับ อยากหกจักหน่อยครับ พอลงมาให้เบิ้งเนาะครับเนาะ ครับ แต้มแรกเจ้าพยัคฆ์ครับเมื่อนี้ครับ ยินพัวๆเลยครับ เอา นี่ครับ เอารอ นี่ครับ ชัว มาแบบนี้บ่เหลือครับถ้ามาแบบนี้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้รุ่นโดดเราก็พอครับรุ่นคัก ตัวเนี้ย
โอ้เส้นกองเอาเลยที่ว่านี่
นี่ครับ นี่ครับ พ่อตาจัดให้แล้วครับหนึ่งแต้มครับมาแล้วครับ ครับ ยกตัววะ เนี่ยครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ เอาครับให้เบิ้งตัวใกล้ๆครับพี่น้อง นกป่าเสียงน้อยครับ นี่ครับก็ถือว่าไล่ดีนะครับพี่น้อง
ป่านี่ได้
นี่ครับ เจ้าพยัคฆ์จัดให้ครับ
อยู่ตันอยู่ยันไอ้
นี่ครับขออนุญาตปลดนกก่อนนะครับเนาะครับ ค้อนสองจัด หนึ่งแต้มครับ ครับผมพี่น้อง หลังจาก ค้อนสองนะครับนะค้อนสามไหนมาค้อนสามครับ นี่ครับได้ยินเสียงคู่ทางครับ เสียงพ่อใส่ ต้นผักเกษตรแห่งนี้ครับ มาแล้วครับพี่น้อง มารอลุ้นน้ำกันครับว่าก้อนสามนี่สิเป็นยังไงครับพี่น้อง นี่ผมใส่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ ใส่เจ้าพยัคฆ์ไป เอาครับ รอลุ้นน้ำกันครับ นกป่าภูเขาสูงครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากใส่ประมาณ10 นาทีครับ นกป่าบินมา ต้นนี้ครับที่แรก อาจจะซูมนิดจังหน่อยครับ เพื่ออันนี้ครับบินเข้าไปรวมต้นนะครับอยู่ปลายครับบินลงแล้วครับเมื่อกี้ครับ พี่น้อง นี่ครับบินเริ่มบินลงแล้วครับ ผู้สูครับพี่น้อง ซูมนะครับยุกไก่ครับพี่น้องพอเห็นบันได
บ่เหลือเนี่ยบ่เหลือ เหลือ
อยู่ไกลครับพี่น้องจังไหนรอรุ่นครับว่าสิลงบ่ครับเมื่อนี้ ก้อนสามครับร้อยแล้วครับ พี่น้อง หลังจากที่ วนมาด่วนครับ โอ้ สู้กันโดนครับนกปลา บินวนอยู่ครับพี่น้อง ติดแล้วครับ เดี๋ยวผมเสียวลงไม้เบิ้งนะครับพี่น้อง ครับนี่ครับก้อนนี่ครับ ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับ ค้อนสามแต้มสองมาแล้วครับเจ้าพยัคฆ์ครับ นี่ครับ เชิญเลยนะครับเนาะ เสียงบ่เป็นไรครับพี่น้องเสียงหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลครับบ่ได้มากำลังมากำลังยางมาน้ำก้นครับอาจารย์ทองดีก็ย้ายนกมาพอดีครับ เสียงหน่อยครับตัวนี้ครับ เอา จังไดขออนุญาตปลดนก ออกจากเพนียดก่อนนะครับเนาะครับผมนี่ครับพี่น้อง จะเลยครับ สวยงามครับ แต่ว่าก็เสียงบ่ดีปานใดหรอกพี่น้อง นี่ครับสนับปีกก็บ่ค่อยดีปานใด ครับค้อนสามแต้มสองครับเอารอชมเบิ่งค้อนสี่ครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มอีกบ่ครับมื้อนี้ครับครับผมพี่น้อง ก็ ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงเนาะครับ
เที่ยงสิโมงแล้วเนี่ย
อาจารย์ นะใกล้บ่ายแล้วบ่คือจังได
เที่ยง
โอ้เที่ยงพอดีครับมื้อนี้ครับ หลังจากเที่ยงมาครับ พักเบรกก่อนครับกินข้าวกินน้ำก่อนครับจัง
โอ้ยกันฝนตกมื้อนั้นบ่เข้าในรถเด้อขี่รถมานี่ก็ได้แล้วเนาะ
ออกอีกเนาะครับนี่ครับ พักเบรกครับอาจารย์ ต่างๆครับทีมงานครับมื้อนี้ครับ
ก็ยังบอกเจ้าอยู่ว่าไปกระตอบบ่กระตอบดีๆยังว่าก็ยังบอกสู่เจ้า
มื้อนี้ครับก็
บ่ย่านมันอยู่ไกลจังซี่นะ
ฟังอยู่ บ่ไกล
ได้ ก้อยเนื้อครับซอยจุครับพี่น้อง มื้อนี้ครับกับข้าวเที่ยงเนาะครับ
ก็มื้อนั้นมาใส่ได้อยู่กกดูนี่ก็ตัวที่สองน่ะ
บ่เป็นเที่ยงหรอกครับกับข้าวเช้า
บอกสู่เจ้าฟังอยู่มันมีกระตอบอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ ข้าวเหนียวน่ะ
ข้าวเดียวน่ะ
อาจารย์ต้นเป็นไงมื้อนี้
โอ้
เป็นไง
เปิด
หากินเรื่องบ่มีบ่
บ่
บ่สู้หามันตายเด้อ
มีจักผืนบ่ล่ะเอาให้เราจักผืนเนี่ย
กลับมานี่ครับมากัน จากอาจารย์น้อย
วันนี้ใกล้ๆในงานเจ้าจะมานั่งก้อยใกล้ๆข่อยแล้วปะ
เจ็ดอาจารย์ครับมื้อนี้ครับมาจาก
เจ็ดแต่ว่านกนี่ประมาณ10ต่อ
คนละฟังนะครับ ครับ
แต่บ่ว่า 11
เจ็ดคน10ต่อครับมื้อนี้ครับ ยอดรวมมื้อนี้ครับยังบ่ทัน จบเกมครับมื้อนี้ครับ
มาหาตอน
ยัง รอค้อนบายอยู่นะครับนะพักกินข้าวกัน
กี่ว่า
ครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องที่นี่ครับตอนนั้นเขากินข้าวปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมค้อนบายครับ ว่ามันไปสิมานครับรอบนี้ครับ
ผมว่าย่านได้ออกไปข้างนอกอยู่
ครับทีมงานครับ ขออนุญาตกินข้าวครับพี่น้อง
แต่ว่าม่วนนี่แหละ
ครับผมพี่น้อง สวัสดีควัน บ่ายเลยครับ ประมาณบ่าย 2 โมงครับ นกเงียบครับ พอดี ตอนช่วง กินข้าวฝนตกเนาะครับเนาะ ฝนตกนี่เสียงนก ขันตัวเดียวครับอยู่ทางนี้ครับ นำใส่ลองเบิ่งครับพี่น้อง ขันตัวเดียวอีหลีครับนกเบิดบ้านนี่ ขันตัวเดียวครับ ปลายังไงครับ จังไดรอติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไดครับก้อนบายครับ ครับ พี่น้องสำหรับก้อนบายคือสิบ่ลงแล้วเนาะพี่น้อง ครับ นกปลามีครับแต่ บ่โตนกต่อเลยครับ ตอนนี้เงียบเงียบจิ๊บเลยครับเงียบเปิดป่าเลยครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับเนาะ ภูเขานี่ครับเงียบจิ๊บบ่มีนกขันเลยครับพี่น้อง จำเป็นต้องเอาลงแล้วครับครับผม ก็ สวัสดีตอน4 โมงแลงครับพี่น้อง ก็สิ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ครับ นกปลาเงียบครับ หมายเมื่อนี้ครับ อาจารย์แต่ละอาจารย์ครับ ถอยอยู่ครับเมื่อนี้ครับ บ่มีนกปลาขันเลยครับเมื่อนี้ จังได้ก็ ขอฝากติดตามมาน้ำแน่เนาะครับเนาะช่องคนเลาะป่า Channel ครับกับทีมงานอาจารย์บุญท่านอาจารย์ต้นเนาะครับเนาะทีมงานได้หลายอาจารย์ครับเมื่อนี้ครับ มานำกันครับ ทีมงานตอนเขากินข้าวปลาเนาะครับเนาะครับบ่ได้บ่เป็นหยังครับ มาสร้างมิตรภาพนำกันครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ ก็ ขอให้พี่ให้น้องครับ เข้ามารับชมเนาะครับเนาะกับอย่าเจ็บอย่าจนครับ โรคภัย ห่างจากโรคภัยเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ผมกับทีมงานก็ กล่าวคำว่าครับสวัสดีครับ